วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาวัดท่าพระนะครับ มาเช็คราคาวัตถุมงคล หลวงพ่อเกษรที่วัดท่าพระนะครับ ติดตามไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ
ฝากวอน FC ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ การเดินทางมาวัดท่าพระวันนี้ผมเดินทางโดยรถโดยสารนะครับ รถเมล์สาย 84 ผมนั่งจากคลองสานนะครับ ฝั่งวัดสุวรรณ แล้วก็ผมมาลงตรง แยกท่าพระ เดินเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ คือถนนจรัญสนิทวงศ์ แล้วนี่ครับถึงแล้วครับ จรัญสนิทวงศ์ ซอย 4 นะครับ ผมจะเข้าไปวัดท่าพระนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา เช็คราคาวัตถุมงคลของวัดท่าพระอีกครั้งนะครับ เคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ทางวัดก็มีวัตถุมงคลใหม่ๆ มาเรื่อยนะครับเพื่อนๆ เราก็ต้องมาอีกครั้ง ตามไปด้วยกันนะครับ เดินเข้ามาจากปากซอยก็ไม่ไกลมากนะครับเพื่อนๆ นี่ครับมาถึงวัดแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องไปกราบหลวงพ่อเกษรนะครับ พระพุทธรูปประจำวัด ท่าพระนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อเกษร เคยมาแล้วนะครับเพื่อนๆรอบหนึ่งครับ บางวัด เราก็ต้องมาซ้ำอีกนะครับ เพราะว่า เขาก็จะออกไอ้วัตถุมงคลใหม่ๆออกมาเรื่อยนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ได้ยินข่าวว่าทางวัดกาหลงหลวงพ่อสุด มีวัตถุมงคลใหม่ๆออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะได้ไปอีกนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราไปกราบหลวงพ่อเกษรกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาชมวัตถุมงคล อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ นี่ป้ายบอกอยู่ นี่ครับ วิหารหลวงพ่อเกษร แล้วก็ศาลาการประเรียน นี่ครับเพื่อนๆมาถึงแล้ววิหารหลวงพ่อเกษรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบ ตามผมมาเลยครับ อยู่ด้านในนะครับ ผู้คนมาเยอะนะครับเพื่อนๆมาเรื่อยๆนะครับ หลวงพ่อเกษรวัดท่าพระเขตธนบุรีจังหวัดกรุงเทพมหานคร หลวงพ่อเกษรหรือหลวงพ่อทิพย์เกษรก็เป็นพระพุทธรูปปลายสมัยอยุธยานะครับเพื่อนๆปางมารวิชัยขัดสมาธิราบ ประดิษฐานบนฐานสิงห์3ชั้นนะครับบัวหงาย5ชั้น วัสดุโลหะลงรักปิดทองขนาดหน้าตักกว้าง100เซนติเมตรนะครับ สูงจากพระบาทถึงพระเกศมาลา156เซนติเมตรเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มิ่งขวัญหลักใจของชาวเมือง ท่าฝั่งธนบุรีมาแต่โบราณนะครับ หลวงพ่อเกษรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนื้อโลหะลงรักปิดทองหน้าตักกว้าง40นิ้ว เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมากราบขอพรหลวงพ่อเกษรได้นะครับที่วัดท่าพระ การเดินทางก็สะดวกนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาพาเพื่อนๆมาเช็คดูราคาวัตถุมงคลของ หลวงพ่อเกษรวัดท่าพระนะครับ ว่าราคาจะประมาณไหนนะครับ แล้วก็จะพาชมวัตถุมงคลใหม่ๆด้วยนะครับของทางวัด นี้เป็นแหวนนะครับเพื่อนๆ เป็นแหวน แล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรนี่สีผึ้งเทียนชัย100นะครับสีผึ้งเทียนชัย ก็คงด้านเมตตามหานิยมนะครับสำหรับสีผึ้งนะครับ ตรงนี้เป็นตะกรุด แล้วก็ตะกรุดแบบข้อมือครับ300นะครับ300 บาทแบบใส่ข้อมือนะครับเพื่อนๆ แล้วตรงนี้ น่าจะเป็นอะไรเขาเรียก ลูกอมครับ100เหมือนกันนะครับ แล้วก็300นี้300นะครับแบบมีเชือกด้วย นี่ผ้ายันนะครับ ก็ผืนละ100หรือเปล่านี่ เขียนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่700นะครับท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ200เองนึกว่า700ขออภัยครับมองไม่ค่อยชัดมันอยู่ในตู้กระจกนะเพื่อนๆ บางทีเขาก็เขียนไม่ค่อยชัด วันนี้สวย พระผงรุ่นแรกพระหลวงพ่อเกษรวัดท่าพระ ธนบุรีปี 2400 น่าสนใจนะเนี่ย 2497 นะครับเพื่อนๆเป็นรุ่นแรก ราคา 1,500 เองนะ น่าสนใจน่าเก็บนะเนี่ย 1,500 ข้างบนนั้น300นะครับ นี่100นะครับ100 300ก็มี200 200ก็มีลงยา นี่มี300มี200เป็นเหรียญนะครับ นี่300นะครับเพื่อนๆเหรียญ นี้สวยน่าเก็บ นี่เหรียญนี้300เหรียญรุ่น4เหรียญรุ่น4นะเนี่ย ถือว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ตรงนี้รอยองค์นะครับ300นะครับ แล้วก็มาเหรียญ นี่ก็100นะครับเพื่อนๆ ด้านบนนั้น200ราคาเหรียญก็ถือว่า น่าเก็บ นี่เป็นเหรียญลงยา มี100นะครับสำหรับธรรมดาถ้าลงยาก็จะ200นี่ลงยาสวยด้วยนะครับ นี่เป็นแบบผงนะครับ300นะครับ เข้ากรอบให้เรียบร้อยนะครับ300นี้แขวนได้เลย แล้วก็มี400เลี่ยมทองไมคอนนะครับ สีทองนะครับ400นะครับ นี่พระผง100นี่ครับ ก็มี300เนื้อโลหะ ลงยา ถ้าแบบไม่ลงยาก็100นะครับ ตรงนี้ได้ทั้งกล่องเลยนะครับนี่ 1,000 นะครับนี่ รุ่นลอยองค์ได้กล่องสวยด้วยนะครับกล่องกำมะหยี่ แล้วนี่เป็นคู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้ลงยาสวยด้วยนี่ออกแบบ นี่ 1,000 1,000 นี้น่าจะ2 องค์นะ ตรงนี้ก็100เป็นพระผง นี่100 300ลงยาก็จะแพงกว่า นี่ปิดตาก็มีนะเพื่อนๆ300นะครับพระปิดตา พระปิดตาสวย นี่100นะครับ นี่300ออกแบบอลังการเลยครับ นี่มี200มี50 บาทเอ้ย500หรือเปล่า500นะไม่ใช่50 บาท <laughs> นึกว่า500เอ้ยนึกว่า50 บาทเมื่อกี้พระผงนะ500นั่น นี่200 200นี่ได้ทั้งชุดเลย200ได้ทั้งปิดตา โอ้นี่องค์ใหญ่เลยนี่ไม่ติดราคานะครับ ก็จะมีเป็นผ้ายันแล้วก็สติกเกอร์ นี่500นะครับตั้งหน้ารถนะครับ หลวงพ่อเกษรนะครับนี่300 นี่ โหนี่สวยนะนี่ ทำเป็นกรอบนะครับ นี่เป็นสำหรับไว้บูชานะครับ เขาก็จะไม่ติดราคานะครับ นี่ครับวัตถุมงคลภายในวัดเยอะนะครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำฝั่งธนเลยนะครับสำหรับหลวงพ่อเกษรนะครับ หลังจากพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลแล้วก็จะมากราบ ลาหลวงพ่อเกษรก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ โชคดีกันทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยกันทุกคน นี่ครับ เรามากราบขอพรหลวงพ่อเกษรก่อนนะครับก่อนจะกลับ ขอให้พวกเราเดินทางปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็อย่าลืมมานะครับวัดท่าพระนะครับมาง่ายนะ ที่เห็นอยู่ข้างๆนะก็เป็นรูป รัชกาลที่10นะครับ วันนี้แค่นี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ